ก็กราบสวัสดีครับผมก็มาอยู่กับช่อง JackKung Channel ครับผมตอนนี้ก็ มีกิจกรรมมาใหม่นะครับผมก็ที่ผม เอามา ผมมันเป็นคลิปเก่าผมนะครับผมประมาณ ทำกิจ ผมสุ่มกิจกรรมนี้ประมาณ ตั้งแต่มาทุกคนแต่ผม ไม่มีเวลาที่จะมาอัดคลิปอะทุกคน ตั้งแต่กิจกรรมมาแรกๆอะ ก็ลงช้าหน่อยนะครับทุกคนก็ ขออภัยด้วยนะครับนะนี่ก็จะเป็นกิจกรรมของวันคริสต์มาสนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาเหมา ชุดเลยนะครับแต่ไม่ได้เหมาหมดนะผมจะเอาแบบ เฉพาะชุดที่ผมอยากได้เท่านั้นนะครับทุกคนผมอยากได้แค่2ชุดเองนะ เพราะว่าอันอื่นผมได้เกือบหมดแล้วนะครับทุกคน ผมอยากได้แค่เนี่ยกระต่ายแล้วก็ ตัวผู้หญิงอ่ะทุกคน ของชุดผู้หญิงอ่ะ เดี๋ยวผมจะ ใช้ จะลองใช้สูตรดูนะครับว่า GM จะให้แบบว่าหมุนทีเดียวได้เลยไหมครับ ลองดูครับ เดี๋ยวแบบ สุ่มเลยนะครับเดี๋ยวต้องเอา2อย่างออกก่อนนะครับทุกคน2อย่างแรกที่เราไม่อยากได้หมีนี้ผมก็มีแล้วนะครับแล้วก็เนี่ย ผมมีเยอะมากเลยนะทุกคน เฮ้ยโอ้โหทุกคน โอเคครับ ไปรอบที่2ปั๊บโอ้โหซันตาคลอสผมมีแล้ว มารอบสุดท้ายทุกคนเดี๋ยวผมจะเติมมาสุ่มอีกนะ โอ้โห ผมมีแล้วโอ้โหดูดิครับ เหมือนเอา300เพชรไปแลกกับโทเค็น10โทเค็นอ่ะทุกคน ว่าคุ้มไหมอ่ะ มาครับ เดี๋ยวผมขอ ใช้ใหม่นะทุกคน มา ตอนนี้มี300เพชรจัดไปครับผม ไปเอามาใหม่แล้ว โอ้โห มีอีกแล้วมันคุ้มไหมเนี่ยโอ้ GM กะจะไม่ให้ผมเลยมารอบสุดท้ายทุกคน ผมไปเติมมา 2,000 กว่าเพชรละอ่ะ ไม่ได้ให้รู้ไปครับผมเนี่ย2ชุดเนี่ยที่ผมอยากได้อะทุกคน มาแล้วทุกคนก็เป็นเซตของทางด้านกระต่ายครับผมแรบบิทกระต่ายคริสต์มาสนะ ที่จริงเซตนี้ ทั้งหมดนี้ก็มานานนะครับผมชุดหมีผมได้ตั้งแต่เข้า Lucky Royale มาทุกคน มันเป็น Lucky Royale ของทางด้านคริสต์มาส ผมได้ตั้งแต่แรกๆอ่ะมันมา เอ้ยโอ้โห รอบนี้แบบคุ้มจริงอ่ะ2ครั้งอ่ะได้เลยทุกคน แต่ผมว่าพอแค่นี้นะครับผมเพราะว่าเซตของผู้หญิงผมได้แล้วนะครับ ไปทุกคน ก็ลองแต่งตัวกันดูนะครับผมไอ้ หัวกระต่ายเฮ้ย จะไม่เข้าอ่ะ ลองใส่ผ้าปิดปากหัวคาบุกิอันนี้เข้าอยู่นะทุกคน เดี๋ยววันว่างๆผมจะถ้ามีกิจกรรมอะไรผมก็ลงทุนให้ทุกคนนะผม ลงทุนอย่างมากเลยนะ ทุกคนก็ช่วยแบบกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมผมเพิ่งมาทำ ช่องใหม่ครับผม เพิ่งได้มาทำนะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ถ้าตัดหรืออะไรก็ ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า เด็กฝึกใหม่อะทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะครับ ก็ฝึกทำใหม่อะ แต่ผมก็ลงทุนนะครับ เพื่อทุกคน ก็ลงทุนแบบสุ่มอะไรให้ทุกคนได้ดูว่าออกยากหรือไม่ยากนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกใครอยากไปสุ่มหรืออยากได้อะไรก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน